สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมหวัง 789 นะคะสำหรับผลหวยลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ 26 นี้นะคะผลที่ออกก็คือ 18371 นะคะสำหรับรอบนี้แอดต้องขอกราบอภัยนะคะสำหรับแนวทางที่แอดให้นะคะไม่เข้าเลยนะคะแต่ก็ยังมาอยู่ในตารางกำลังวันนะคะแต่เราไม่ได้จับคู่ 71 มาเนาะถ้าใครชอบกำลังวันก็ตามกำลังวันได้ตามต่อไปนะคะเข้าทุกงวดเลยนะคะสำหรับงวดนี้แอดต้องขออภัยนะคะเราไปดูงวดต่อไปกันเลยสำหรับงวดประจำวันพุธที่ 28 นะคะแอดก็จะให้ตารางกำลังประจำวันไว้เหมือนเดิมนะคะตารางประจำวันพุธตัวเลขมีดังนี้ตามสถิติที่แอดทำไว้นะคะหวยลาววันพุธจะไม่ค่อยมาตรงตามตารางกำลังประจำวันนะคะเพื่อนๆอาจจะนำชุดตัวเลขในตารางกำลังประจำวันเนี่ยไปตัดออกจากสูตรก็ได้นะคะใช้วิธีนี้ก็ได้ลองดูนะคะทีนี้เรามาดูสูตรที่1กันเลยเราอย่ายอมแพ้นะคะทุกคนเราอย่ายอมแพ้ประเทศเพื่อนบ้านนะคะสูตรที่1ใช้หลักหน่วยในการคำนวณนะคะหลักหน่วยของ3ตัวบนก็คือเลข3บวกเข้าไป1แต้มบวกเข้าไป1แต้มแบบนี้และหลักหน่วยของ2ตัวบน2ตัวล่างนะคะบวกเข้าไปอีก1แต้มบวกเข้าไปอีก1แต้มแบบนี้นะคะนี่คือสูตรที่1นะคะนำมาเทียบกับตารางกำลังประจำวันลองดูนะคะไปดูสูตรที่2กันเลยสำหรับสูตรที่2คือสูตรบวกลบแต้มนะคะจะใช้เลข2ตัวบนและ2ตัวล่างในการคำนวณนะคะ ก็จะนำมาเขียนได้แบบนี้ 8 3 3 8 บวก 1 บวก 1 8 3 3 8 ลบ 1 ลบ 1 สองตัวล่าง 7 1 1 7 บวก 1 บวก 1 7 1 ลบ 1 1 7 ลบ 1 แบบนี้นะคะ3 บวก 1 กับ 4 ค่ะ 8 บวก 1 กับ 9 3 ลบ 1 กับ 2 8 ลบ 1 เท่ากับ 7 1 บวก 1 7 บวก 1 1 ลบ 1 7 ลบ 1 แบบนี้นะคะ ทีนี้สูตรที่ 2 ของเราจะต้องมีตัวกันนะคะ ตัวกัน 39 ระวัง 89 36 72 ระวัง 75 77 นะคะ 70 ระวัง 79 16 ระวัง 19 10 อันนี้คือตัวกันที่แอดชอบนะคะ ทีนี้รอบนี้เราจะมาตามสูตรที่ 3 กันนะคะ ใครเป็นแฟนคลับสูตรที่ 3 เราห่างหายกันไปนานมากสำหรับสูตรที่ 3 รอบนี้เราจะลองตามเขาดูนะคะสำหรับสูตรที่ 3 นะคะ เลขที่คำนวณได้ได้แก่เรียบร้อยครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาประจำวันพุธที่ 28 นะคะ ใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ นี่นะคะ อย่าลืมนำเลขกำลังประจำวันไปเทียบด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเน้นนะคะ แอดขอเน้น รอบนี้แอดชอบ 70 79 ค่ะ รอบนี้อาจจะไม่มีในตารางกำลังประจำวันนะคะ แต่ว่าชอบตัวนี้นะคะ ก็ฝากไว้สำหรับแนวทางของช่องสมหวัง 789 นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยนะคะ คลิปนี้แอดขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ